สวัสดีครับ เมื่อคืนกว่าจะได้นอน บอลจบแล้วนอนเกือบตี 3ครับ เพราะว่าต้องทำคลิป แล้วก็6 โมงกว่าก็ตื่นแล้ว แล้วเมื่อวานเนี่ยทั้งวันก็มีงานที่ต้องพูดคุยกับคนเนี่ยเยอะเยอะมากด้วย แล้วมีช่วงที่ต่อไปจนกระทั่งถึงเย็นๆ กว่าจะได้นอนงีบเอาแรง คือมันมีอาการรุมๆเหมือนจะไม่สบาย ก็เลยนอนเอาแรง คู่หัวค่ำคู่ 3 ทุ่มกว่าเนี่ย ก็ไม่ได้ดู นอนเพื่อให้ตัวเองเนี่ยฟื้นแล้วก็มีสภาพร่างกายที่พอจะทำคลิป หรือดูบอลในคู่ที่ตัวเองโฟกัสไว้ก็คือคู่ liverpool แมนยูก็เป็นเกมที่ผลลัพธ์ออกมาไม่ถูกใจ แต่ถามว่าเสียหายไหม มันก็ไม่เสียหาย เพราะตอนนี้ทีมที่นำอยู่หัวตารางเตะเท่ากัน นำเราอยู่ 1 แต้ม ลูกได้ลูกเสียเนี่ยก็น้อยกว่า liverpool 1ลูก ก็ถือว่าไม่ได้น่ากังวลมากมาย เดี๋ยวจะมาเจอกันที่แอนฟิลด์อีก เพียงแต่ว่า liverpool เนี่ยจะมีเกมคั่น ซึ่งถือว่าเป็นเกมหนักเหมือนกันก็คือเวสต์แฮมจะมาเยือน อาการที่ liverpool เล่นเมื่อคืน ก็คือมันเป็นอาการที่มันเร่งจนเกินไป เร่งแล้วประมาณว่าสภาพของเครื่องยนต์เหมือนกับประมาณว่ารถแข่งสลาลมนะครับที่เร่งความเร็วจนเกินไปแล้วก็ควบคุมรถไม่ได้ โอเคนะ ในลักษณะของการครองเกมการกดคู่ต่อสู้ มันทำได้แบบเหนือกว่าเยอะ 34-6 อะ เยอะมากนะครับ เกือบ 6 เท่าตัว ในความแตกต่าง แล้วดูแนวทางที่แมนยูมาเล่น ตั้งใจมาก็คืออุด ไม่อยากเสียอีก ไม่อยากขายหน้าอีก ไม่อยากถูกปลด ดูจากเวลาทำเกมรุกขึ้นมาของแมนยูก็จะใช้ผู้เล่นแนวรุกไม่กี่คนที่สวนขึ้นมาแล้ว liverpool เองก็ใช้วิธีการดันลายสูงมาก เพราะฉะนั้นผู้เล่นไม่กี่ตัวเนี่ยถ้าหลุดไปแล้วก็มีจังหวะจะแจ้งก็มีโอกาส นี่คือคอนเซ็ปต์ที่เทนฮากใช้ แล้วเวลาเล่นเกมรับเนี่ยนะครับ แนวรับแผงแรกก็จะมีผู้เล่นอยู่ 5 ตัว แล้วก็มีผู้เล่นที่ลงไป อัดเข้าไปอีกนะครับ มีเสร็จข้างหน้าเนี่ยจะมีตัวคอยสวน ก็แล้วแต่นะครับสมมุติว่า ถ้า liverpool ลุกไปทางขวาผู้เล่นตัวริมเส้นซึ่ง เป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายของแมนยูเนี่ย ก็จะตามเกาะผู้เล่นของ liverpool และผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งที่ ไม่ต้องตามประกบ ก็จะคุมอยู่ห่างๆพร้อมที่จะออกตัวเพื่อเล่นเกมสวนกลับ แล้วก็ชิงจังหวะกับแนวรับของ liverpool ซึ่งดันสูงมาถึงครึ่งสนามหรือเกินครึ่งสนามไม่ได้ซ้ำไปหลายๆจังหวะ และข้อน่าสังเกตก็คือแมนยูไม่ได้ลูกเตะมุมเลยแม้แต่หนเดียว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น อาการที่ liverpool เร่งจนเกินไปเร่งจน ไม่สามารถคุมจังหวะสุดท้ายให้มันนิ่ง ประกอบกับ แมนยู ใช้วิธีการเน้นตั้งรับแล้วก็มีการวางตัวผู้เล่น ไว้จัดการกับผู้เล่นของ liverpool เนี่ย แบบชัดเจนมาก อย่างโซโบเนี่ยจะมีอัมราบัต ตามแจเลยนะครับ ผู้เล่นในแดนกลางเราเนี่ยอย่างกาฟันเบิร์สอย่างโซโบที่ถูกถอดออกก็เพราะว่า มันตันจริงๆนะครับโซโบเองก็ จังหวะไม่ได้ มันเหมือนเร่งจนเจ้าตัวเนี่ย จับจังหวะตัวเองไม่ได้ หลายจังหวะ จะเกี่ยวบอลก็กลายเป็นคล่อมบอล กาฟันเบิร์สกว่าจะโผล่ขึ้นมาในซีนก็ผ่านไป15นาทีแล้ว แล้วก็เล่นไปสักพักมันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าเจ้าตัวเนี่ยสภาพร่างกายก็ยังไม่พร้อม ก็มีอาการเจ็บ ก็เลยเหมือนก็เป็นสัญญาณให้ เยอร์เกนคล็อปเนี่ย ปรับแท็กติกเลย ปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่น2ตัว ซึ่งก็เอาโจโกเมสลงไปแล้วก็เอากักโปลงไป แล้วมันก็เห็นว่าวิธีการเข้าทำของ liverpool เนี่ยก็ดีขึ้นจริงๆนะครับ กลยุทธ์ของเทนฮากเนี่ยก็เน้นการอุดอย่างเดียวรู้จากสถิตินะ โอกาสเข้าทำ liverpool เนี่ย34เข้ากรอบ8ไม่ได้ประตู คือจังหวะมันคลาดนิดคลาดหน่อยนะครับจังหวะที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือจังหวะนาทีที่50กว่าๆนะครับใกล้ๆ1ชั่วโมงที่ โมเนี่ยแตะคืนมาแล้วเทรนต์ วิ่งเข้ามาแปแต่ว่า มีโค้งปลาย บอลเนี่ยมันไปเลี้ยวผ่านเสาคือน้ำหนักบอลเนี่ยดูปฏิกิริยาโอนาน่าไม่ทันแล้วไอ้ลูกลักษณะนี้โอนาน่าไม่ชอบ พุ่งเรียดๆไปกับพื้นเนี่ย นี่คือจุดอ่อนของโอนาน่าแต่ลูกที่โอนาน่าเซฟได้เนี่ยเมื่อคืน มีแต่ลูกที่มันลอยสูง โอนาน่าไม่ใช่เป็นตัวที่เล่นลูกโด่งดีมากมายนะแต่ว่าจุดอ่อนมากๆก็คือ ลูกที่พุ่งเรียดๆโอนาน่าจะมีปัญหาในการที่จะทิ้งตัวพุ่งไปเซฟลูกเรียดๆแต่ลูกที่ยิงเข้ากรอบมันไม่มีลูกลักษณะนี้ โอกาส 34 หนเข้ากรอบ 8 แต่ไม่ได้ประตูเนี่ย เพราะคุณภาพการยิงมันไม่ดีพอไอ้ลูกที่ยิงดีเนี่ย มันก็ดันไม่เข้ากรอบนะครับลูกที่เทรนต์ยิงเนี่ยมันน่าจะเป็นประตูถ้าลูกนั้นเป็นประตู ประตูที่จะตามมาก็จะมีเยอะ เพราะ แมนยูก็ต้องปรับโหมดเพื่อจะมาเล่นเกมรุก นะครับ ดูจากเปอร์เซ็นต์การครองบอล จบเกม liverpool ครองบอลเกือบ 70% 69.4 แมนยูครองเกม 30.6 ก็คือปล่อยให้ liverpool เนี่ยนวดเข้ามา ผู้เล่นของตัวเองเนี่ยทำตามแท็กติกเลย ที่ต้องตามใครก็ตามคนนั้น แล้วก็วิ่งไล่ วิ่งเกะกะ แล้วก็ผู้เล่นของเราเองก็ทำเสียเองด้วยนะครับลูกเตะมุม 12-0 นะ นี่คือสถิติมันฟ้องอยู่แล้ว ว่าทั้งสองทีมเนี่ย เล่นกันยังไง แต่ เมื่อไปดูตารางคะแนนอาร์เซนอลมีอยู่ 39 คะแนนจาก 17 เกม liverpool ตามมาอยู่ที่ 38 แอสตันวิลล่าตามมาอยู่ที่ 38 ก็คือเท่ากับ liverpool แต่ต่างกันที่ลูกได้เสีย liverpool มีลูก บวกอยู่ 21 ลูกอาร์เซนอลมีลูกบวกอยู่ 20 ลูก แล้วก็แอสตันวิลล่ามีลูกบวกอยู่ 16 ลูก ส่วนแมนซิตี้ ที่เป็นคู่แข่งที่ liverpool ควรจะโฟกัสมากที่สุด มีอยู่ 34 แต้ม ลูกได้ลูกเสียมีอยู่ 20 ลูกเท่ากับอาร์เซนอล ตอนนี้ตราบที่แมนซิตี้เนี่ยยังไม่ออกนำ liverpool เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาปริวิตกอะไร นี่ในทัศนะผม คนอื่นอาจจะไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรนะครับเรามาว่ากัน เพราะแมนยูเนี่ย ไม่ให้ผู้เล่น ที่เป็นแบ็คเนี่ยเติมเลยในเกมรุกอะคิดเอาก็คือทิ้งบอลไปข้างหน้าแล้วก็ไปวัดใช้ผู้เล่นไม่กี่คน นะครับอย่างกานาโช อย่าง น้องแอนนะครับแล้วก็ฮอยลุน ซึ่ง คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเราก็ทำหน้าที่ดีๆปัญหาของเราก็คือการเร่งเร่งจน มันไม่สามารถควบคุมจังหวะสุดท้ายได้ประกอบกับ หลายคนมีปัญหาเหมือนกับถูกบิ้วจนมันเกินพอดี ดาร์วิน นูเยสเห็นชัดเจนว่าอาการล้นเนี่ยชัดเจน เช็คไลน์ออฟไซด์ไม่ดีทั้งที่แมนยูเนี่ยไม่ใช่เป็นทีมที่มีจุดเด่นอะไรมากมายกับการที่เช็คไลน์ เพราะการที่แมนยูเล่นเน้นรับแผงรับเนี่ย ที่ยืนแต่ดาร์วินเนี่ย กระตือรือร้นเกินเหตุตื่นเต้นจนเกินเหตุตั้งใจจนเกินเหตุ ออฟไซด์ถึง3หน แล้วก็จังหวะตัดสินใจจังหวะสุดท้าย โวกเวกโวยวายแล้วก็ไปชวนทะเลาะ เรียกใบเหลืองนะครับ มีลูกจังหวะหนึ่งที่ เจ้าตัวเนี่ยนะครับ ตามบอลมาแล้วบอลมันล้นมานิดหน่อย ลุยดิอาสเนี่ย วิ่งเข้ามาแล้วก็ ยิงทันทีเลย แล้วจังหวะนั้นเนี่ย เจ้าตัวแทนที่จะตามไปเล่นบอลในจังหวะต่อไปซึ่ง มันน่าจะตามบอลไปได้ แต่ไม่ตามไปเล่นบอลยกมือโหวกเวกโวยวายเพื่อจะเรียกจุดโทษหรืออะไรก็แล้วแต่ มันไม่ว่ายังไงเนี่ยมันต้องตระหนักว่ามันมี VAR อยู่แล้ว นะครับดาวินน่าผิดหวังมาก นะครับ นี่คือผู้เล่นที่ยังใช้เวลาปรับตัวอยู่อีกถือว่าใช้เวลาปรับตัวที่ค่อนข้างนาน คือคุ้มดีคุ้มร้ายบทจะดีก็ดีเกินคาด เท่าที่สังเกต เกมที่ liverpool เนี่ยนวดคู่ต่อสู้มาเยอะๆแล้วเนี่ยปล่อยดาวินลงไป มักจะเกิดผลดีขึ้นมา เพราะจังหวะของเกมเนี่ยมันเปลี่ยน แต่พอดาวินลงตั้งแต่ต้นเนี่ยเหมือนกับคู่ต่อสู้เนี่ยได้เตรียมซักซ้อมจับจังหวะแล้วสภาพร่างกายเนี่ย มันใกล้เคียงกันถ้าดาวินเนี่ยลงช่วงท้ายๆเกม speed แล้วก็ความดุดันของดาวินแล้วการที่มองเกมอยู่ข้างสนามตั้งแต่ต้นเนี่ยมันรู้ว่าจะต้องไปเล่นอะไรยังไงแต่นี่ก็คือลงไป ก็ต้องไปอ่านคู่ต่อสู้ออกข้างหน้า คู่ต่อสู้ ก็ รู้อยู่แล้วว่า จะ วาง ระเบียบแนวรับยังไงมีใคร เข้าจังหวะแรกใครตามจังหวะสอง มาดูผู้เล่นของเราในรายตัวจะเห็นชัดเจนลุยดิอาส ถูกดักแบบง่ายๆซึ่ง นักเตะ อย่างแอนโทนีเงี้ยนะครับ มาตัดบอลได้โอเคไม่ว่านะครับ อย่างแบ็คขวาของแมนยูเนี่ย เป็น แนวรับที่ ค่อนข้างมีปัญหา เวลาคู่ต่อสู้เนี่ย ทะลุขึ้นมาโดยเฉพาะฝั่งซ้าย แต่ลุยดิอาสเนี่ยถูกดัก อยู่หลายต่อหลายหนแล้วก็จังหวะการเคลื่อนที่กันไปกับบอลเนี่ย มันเสียจังหวะไปหมดแล้วพอเร่งมาก มันก็คล่อมนะครับแต่ละคนเนี่ยมันตื่นตัวจนเกินพอดีนะครับ โมเนี่ย ดูดีที่สุด ในแง่การ ดึงความสนใจแล้วก็สร้างจังหวะ ให้กับผู้เล่นตัวอื่นๆในแนวรุก มีการชง ให้เพื่อนเติมเข้ามายิงเนี่ยหลายจังหวะแล้วก็เป็นจังหวะที่หน้าประตูมากๆของเทรนต์เนี่ยนั้นน่าจะได้นะจังหวะนั้นนะครับ แต่เสียดายว่าบอลเนี่ยมันม้วนปลาย ถ้าลูกนั้นเข้ากรอบ สกอร์มันจะไหล ครับพอ เขารับ แล้ว เรายังทำประตูไม่ได้เนี่ย ผลทางจิตวิทยาเนี่ยก็คือไอ้ความร้อนรนเนี่ยมันมาอยู่แล้วนะครับ เมื่อไหร่จะได้วะเมื่อไหร่จะได้วะมันก็โหมเล่นโซโบเนี่ยเล่นไม่ออกจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับเพราะว่า มีอาการโลกชัดเจนมากนะครับ คือเกี่ยวบอลคล่อมบอล หรือจังหวะ ออกตัว บอลที่ถูกจ่ายมาเนี่ยน้ำหนักอยู่ในวิสัยที่เจ้าตัวเนี่ย น่าจะเล่นได้แต่ วิ่งล้นไป มันเห็นเหตุการณ์แบบนี้เยอะเลย แล้วประเด็นก็คือ มองมาที่เทรนต์ ซึ่งเป็นตัวความหวังในการออกบอลนักษาบอลพิฆาต น้ำหนักบอลเนี่ยล้นเยอะมากนะครับ นี่แสดงเห็นนี้เหมือนกันว่าเทรนต์เนี่ย ก็โลกนะครับ ตั้งใจจนเกินไป น้ำหนักเท้าไม่ได้ออกบอลเยอะนะครับบอลดีๆจากเทรนต์มีไหมมี แต่ว่าไอ้บอลในจังหวะได้เสียที่มันล้นนี่เยอะมากนะครับเกมนี้ ในบทบาทเกมรับ จังหวะที่วิ่งเข้าไปแล้วจิ้มบอลจังหวะที่คานาโซ ง้างและ กำลังจะยิงและ จิ้มก่อนที่วงสวิงเนี่ยมันจะไปสัมผัสกับลูกฟุตบอลอะ เหวี่ยงเท้าไปแล้วนะครับก็ถือว่านี่เป็น super save อีกจังหวะหนึ่ง คือจะให้แย่ก็ไม่แย่ จะบอกว่าดีเนี่ยเกมรุกที่เป็นจุดเด่นมัน drop เกมรับ อยู่ในวิสัยที่ โอเคเลยน่าชื่นชมมากสำหรับเทรนต์ แล้วก็ ตัวคาร์บันเบิร์ดเหมือนที่ผมบอกว่ามีส่วนร่วมกับเกมน้อยแล้วก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วพอแก้เกมมาเนี่ยมันก็เห็นชัดเจนว่ามันกระเตื้องแต่ก็ยังไม่ดีพอปกติ จะสังเกตว่า ความคมของการแก้เกม มันจะเป็นจุดสำคัญของยูเกนคล็อป แล้วเกมนี้เนี่ยมันมีนักเตะที่มัน off form เยอะไปหน่อย พอแก้เกมไปแล้วเนี่ย ทรงมันดูกระเตื้องขึ้นจริง แต่มันก็ไม่ดีพอเพราะ นักเตะที่ยังอยู่ในสนามเนี่ยหลายคน มันเล่นไม่ได้แบบที่ควรจะเป็น และที่สำคัญก็คือ liverpool เนี่ย ทำสถิติมาเทียบเท่ากับสถิติเดิมที่เคยทำได้ เหมือนประมาณว่านี่มันคือขอบเขตจำกัดของตัวเองแล้ว พอจะไปต่อเนี่ยมันต้องมีอะไรพิเศษซึ่งตอนนี้เนี่ย liverpool เนี่ย มีศักยภาพแต่ มันยังปรับจูนไม่ถึงระดับ ที่จะทะลุ